อย่าเลื่อนผ่าน จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่การอยู่เหมือนเดิมกลับเจ็บปวดมากกว่าการเปลี่ยนแปลง คุณรู้สึกได้ คุณเติบโตเกินกว่าตัวตนเวอร์ชันเก่าของตัวเองแล้ว แต่การยอมปล่อยมันตายกลับน่ากลัว เราทุกคนแบกชิ้นส่วนของตัวเองที่ไม่เหมาะกับชีวิตที่เราอยากมีอีกต่อไป นิสัยเก่า บาดแผลเก่า และตัวตนเก่าที่เรายึดไว้เพราะความกลัว ความจริงมันโหดร้าย คุณไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ในขณะที่ยังปกป้องตัวตนที่ทำให้คุณติดอยู่กับที่ ปรัชญาสโตอิกสอนว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากความสันโดษ ไม่ใช่จากเสียงรบกวนของโลก เมื่อคุณถอยออกจากสิ่งรบกวน คุณจะได้ยินความจริงที่หัวใจคุณกระซิบมานานหลายปี คุณถูกสร้างมาเพื่อเติบโต แต่ก่อนอื่น บางสิ่งในตัวคุณต้องล่มสลาย ในความเงียบนั้น คุณเผชิญหน้ากับสิ่งที่พัง เลือกว่าจะเป็นใคร และทวงคืนสิทธิ์ในการเขียนชีวิตของตัวเอง วิดีโอนี้จะพาคุณผ่านความจริงที่จำเป็นต่อการทำลายตัวตนเก่า เพื่อให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ถือกำเนิด หนึ่ง ความสันโดษเผยความจริงเกี่ยวกับตัวคุณ คุณไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ หากยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับส่วนของตัวเองที่คุณหลีกเลี่ยงมาตลอด ความสันโดษไม่ใช่ความเหงา มันคือสภาพแวดล้อมที่ความจริงไม่อาจถูกปฏิเสธได้อีกต่อไป เมื่อเสียงของโลกเงียบลง คุณจะอยู่ลำพังกับความคิด นิสัย ความกลัว และความเป็นจริงที่ไม่ผ่านการกรอง นี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่กลัวการอยู่คนเดียว เพราะความสันโดษบังคับให้คุณเผชิญทุกอย่างที่คุณพยายามฝังกลบไว้ ด้วยสิ่งรบกวน ความสัมพันธ์ และความยุ่งวุ่นวาย แต่สโตอิกมองความสันโดษเป็นกระจกที่สะท้อนชีวิตของคุณอย่างเจ็บปวดและชัดเจน หากไม่มีความชัดเจนนี้ การเปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่า ตัวตนของพวกเขาถูกสร้างจากเสียงรบกวน ไม่ใช่ความตั้งใจ คุณแสดงออกแบบหนึ่ง เพราะคนอื่นคาดหวัง คุณเชื่อบางอย่างเพียงเพราะถูกสอนให้เชื่อ คุณรักษานิสัยบางอย่างไม่ใช่เพราะมันดี แต่เพราะมันคุ้นเคย เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางผู้คน คุณกำลังแสดงบทบาทของตัวเองให้เหมาะกับห้องนั้น แต่เมื่อคุณอยู่ลำพัง การแสดงจะจบลง และตัวตนที่แท้จริงก็ปรากฏ ในความเงียบนั้นคำโกหกที่คุณบอกตัวเองเริ่มเชื่อได้ยากขึ้น คุณไม่มีเวลาเปลี่ยน คุณยังไม่พร้อม ทุกอย่างจะดีขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม เมื่ออยู่กับความคิดของตัวเอง คุณหนีจากรูปแบบชีวิตเดิมไม่ได้อีกแล้ว คุณเห็นชีวิตตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามสิ่งที่คุณหวังให้มันเป็น และความจริงนั้นแม้จะไม่สบายใจ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ ความสันโดษเผยนิสัยที่กำลังทำลายศักยภาพของคุณอย่างเงียบๆ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเลือกความสบายมากกว่าความรับผิดชอบบ่อยแค่ไหน มันแสดงให้เห็นสิ่งกระตุ้นทางอารมณ์ที่คุณไม่เคยเรียนรู้จะควบคุม ความสัมพันธ์ที่ดูดพลัง และเป้าหมายที่คุณละทิ้งเพราะความกลัว ที่สำคัญที่สุด มันแสดงให้เห็นตัวตนของคุณที่ไม่ควรไปต่อในอนาคตที่คุณต้องการ สโตอิกสอนว่า คุณไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตที่คุณปฏิเสธจะตรวจสอบ ความสันโดษบังคับให้คุณตรวจสอบ ความชัดเจนเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดคือข้อมูล มันบอกคุณว่าอะไรต้องเยียวยา อะไรต้องเปลี่ยน และอะไรต้องปล่อยไป ความสันโดษไม่ใช่ที่ที่คุณหลงทาง มันคือที่ที่คุณได้พบตัวเอง และเมื่อคุณพบตัวเองอย่างซื่อสัตย์ คุณจะมีพลังในการสร้างชีวิตใหม่ด้วยความตั้งใจ วินัย และศักดิ์ศรี สอง คุณต้องฆ่า pattern เดิมก่อน ไม่มีสิ่งใหม่ใดเติบโตได้บนพฤติกรรมที่กำลังทำลายคุณ คุณไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่ในขณะที่ยังเลี้ยงนิสัยที่ทำให้คุณพัง คนส่วนใหญ่พยายามเพิ่ม routine ใหม่ เป้าหมายใหม่ คำยืนยันใหม่ แต่ไม่เคยลบ pattern พฤติกรรมที่คอยขัดขวางทุกก้าว สโตอิกสอนว่าการทำลายต้องมาก่อนการสร้าง พฤติกรรมเก่าของคุณไม่ใช่แค่นิสัย มันคือตัวตนที่คุณเติบโตเกินมันแล้ว วิธีการตอบสนองเมื่อเครียด ข้ออ้างที่คุณพูดซ้ำ สิ่งรบกวนที่คุณเลือก คนที่คุณยอมทน ทั้งหมดนี้คือตัวตนเก่าที่คุณยังเลี้ยงไว้ ถ้าคุณยังใช้ปฏิกิริยาเดิม คุณกำลังทำให้ตัวตนเก่ายังมีชีวิต และตัวตนนั้นคือเหตุผลที่คุณรู้สึกติดอยู่ เหนื่อยล้า และว่างเปล่า การเปลี่ยนแปลงไม่ต้องเจรจา ต้องตัด คุณไม่สามารถต่อรองกับการผัดวันประกันพรุ่งได้ คุณไม่สามารถให้เหตุผลกับความไม่มั่นใจได้ คุณไม่สามารถแก้ปัญหาเต็มเวลาด้วยความพยายามพาร์ทไทม์ การลบสิ่งที่ไม่จำเป็นคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลง นี่ไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคืออิสรภาพ สาม ตัวตนใหม่ต้องการความไม่สบาย การเติบโตเริ่มเมื่อความสบายสิ้นสุด คนส่วนใหญ่อยากแข็งแรงโดยไม่อยากลำบาก อยากมั่นใจโดยไม่เสี่ยง อยากมีวินัยโดยไม่ต้านทาน อยากเปลี่ยนแปลงโดยไม่เสียสละ แต่สโตอิกรู้ความจริงหนึ่งเดียว ตัวตนที่เลือกความสบายจะอยู่ที่เดิมตลอดไป ความไม่สบายไม่ใช่การลงโทษ มันคือที่กำเนิดของตัวตนใหม่ ตัวตนเก่าของคุณถูกสร้างในความสบาย และนั่นคือเหตุผลที่มันพาคุณไปต่อไม่ได้ ทุกครั้งที่คุณเลือกสิ่งคุ้นเคย คุณกำลังตอกย้ำขีดจำกัดเดิม ความไม่สบายบังคับให้คุณเผชิญขีดจำกัดนั้น และขยายมัน มันคือหลักฐานว่าคุณกำลังก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่ตัวตนเก่าไม่เคยกล้าเข้า สโตอิกฝึกความยากลำบากโดยสมัครใจ ไม่ใช่เพื่อทรมาน แต่เพื่อทำให้จิตใจมั่นคงภายใต้แรงกดดัน คนที่หลีกเลี่ยงความไม่สบายจะเปราะบาง แต่คนที่โอบรับมันจะไม่หวั่นไหว การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเผชิญกับสิ่งที่คุณเคยหนี คุณไม่สามารถสร้างวินัยได้ถ้าไม่ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ คุณไม่สามารถสร้างความแข็งแรงทางอารมณ์ได้ ถ้าไม่เผชิญอารมณ์ที่กลัว คุณจะไม่ชัดเจนถ้าไม่เดินผ่านความสับสน
ช่วงเวลาที่ไม่สบายใจเหล่านี้ คือสิ่งที่หล่อหลอมกล้ามเนื้อของตัวตนใหม่ของคุณ หากไม่มีมัน การเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเพียงความหวัง ไม่ใช่ความจริง ถ้าคุณทำแต่สิ่งที่สบาย คุณจะวนกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถ้าชีวิตแบบเดิมนั้นไม่เพียงพอ ความสบายก็ไม่อาจเป็นเข็มทิศของคุณได้อีกต่อไป ความไม่สบายคือเข็มทิศที่พาคุณไปข้างหน้า มันชี้ตรงไปยังจุดที่ศักยภาพของคุณซ่อนอยู่ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะหยุดวิ่งหนีความไม่สบาย และเริ่มแสวงหาความท้าทายที่เปลี่ยนคุณได้จริง ตัวตนใหม่ของคุณถูกหล่อหลอมในความยากลำบาก ถูกขึ้นรูปด้วยแรงกดดัน และแข็งแกร่งขึ้นจากการต่อสู้อย่างตั้งใจ เขตปลอดภัยคือที่ที่ตัวตนเก่ายังมีชีวิตอยู่ เขตแห่งความไม่สบาย คือที่ที่ตัวตนใหม่ถือกำเนิด และทุกครั้งที่คุณเลือกความไม่สบายแทนความง่าย คุณกำลังลงคะแนนให้กับคนที่คุณกำลังจะเป็น ไม่ใช่คนที่คุณเคยเป็น สี่. การสร้างตัวเองใหม่ต้องใช้วินัย ไม่ใช่แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจมาแล้วก็ไป แต่วินัยอยู่ต่อ ผู้คนรอแรงบันดาลใจราวกับมันเป็นสัญญาณจากจักรวาล บอกว่านี่คือเวลาที่เหมาะจะเปลี่ยน แต่แรงบันดาลใจคืออารมณ์ มันพุ่งขึ้นเมื่อชีวิตดูน่าตื่นเต้น และพังทลายทันทีเมื่อสิ่งต่างๆ เริ่มยาก ถ้าคุณพึ่งแรงบันดาลใจในการสร้างตัวเองใหม่ คุณจะล้มเลิกทุกครั้งที่ความไม่สบายปรากฏ สโตอิกรู้สิ่งนี้ดี จึงสร้างชีวิตบนวินัยไม่ใช่ความรู้สึก วินัยคือสะพานระหว่างคนที่คุณเป็นกับคนที่คุณอยากเป็น มันคือการตัดสินใจลงมือทำแม้ในวันที่คุณเหนื่อย ไม่แน่ใจ กลัวหรือหมดไฟ วินัยไม่สนใจว่าคุณรู้สึกอย่างไรในตอนนั้น มันสนใจว่าคุณเคยสัญญาไว้จะเป็นใคร เมื่อคุณเลือกวินัย คุณกำลังเลือกตัวตนระยะยาว เหนืออารมณ์ระยะสั้น แรงบันดาลใจอาจผลักคุณให้เริ่ม แต่วินัยให้เส้นทาง แรงบันดาลใจอาจพาคุณไปได้หนึ่งวัน แต่วินัยทำให้คุณสม่ำเสมอไปได้ทั้งชีวิต เมื่อคุณพึ่งแรงบันดาลใจ คุณจะกลายเป็นทาสของสภาพอารมณ์ แต่เมื่อคุณพึ่งวินัย คุณจะกลายเป็นสถาปนิกของความเป็นจริงของตัวเอง สโตอิกฝึกการกระทำซ้ำๆทุกวัน เขียน ฝึกฝน ทบทวน ไม่ใช่เพราะอยากทำ แต่เพราะความสม่ำเสมอสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน ถ้าคุณทำงานเฉพาะวันที่รู้สึกมีแรง คุณจะไม่มีวันสร้างสิ่งที่มีความหมายได้ การสร้างใหม่ต้องการความมั่นคง ตื่นเช้าแม้เตียงจะดึงคุณกลับ ทำงานที่ยากก่อน เลือกโฟกัสแทนสิ่งรบกวน เลือกการเติบโตแทนความสบาย การกระทำเล็กๆ เหล่านี้สะสมกลายเป็นตัวตนใหม่ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะหยุดฝืนและเริ่มเป็นคนที่ทำในสิ่งที่ควรทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ วินัยไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคืออิสรภาพ อิสรภาพจากการผัดวัน จากข้ออ้าง จากอารมณ์แปรปรวนที่เคยควบคุมชีวิตคุณ ทุกการกระทำที่มีวินัย คือการลงคะแนนให้กับตัวตนในอนาคต คือการประกาศว่าคุณปฏิเสธที่จะอยู่เหมือนเดิม แรงบันดาลใจอาจจุดไฟ แต่วินัยคือสิ่งที่เปลี่ยนคุณ ห้า ปกป้องสภาพแวดล้อมของคุณระหว่างการสร้างใหม่ คุณไม่สามารถเป็นคนใหม่ได้ในสภาพแวดล้อมที่สร้างคนเก่าขึ้นมา สิ่งรอบตัวคุณหล่อหลอมคุณมากกว่าที่คุณคิด ผู้คนที่คุณคบ สถานที่ที่คุณใช้เวลา เนื้อหาที่คุณเสพ และพลังของกิจวัตรประจำวัน ทั้งหมดนี้กำหนดกรอบความคิดของคุณ ถ้าสภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ความลบ หรือความวุ่นวาย มันจะค่อยๆ ดึงคุณกลับไปสู่นิสัยเดิม สโตอิกเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง คุณภาพของสภาพแวดล้อมกำหนดคุณภาพของความคิด สภาพแวดล้อมของคุณกำลังสนับสนุนการเติบโตหรือการทำลาย เมื่อคุณกำลังสร้างตัวเองใหม่ ทุกรายละเอียดมีความหมาย เสียงที่คุณฟังจะกลายเป็นความเชื่อของคุณ นิสัยที่คุณเห็นจะกลายเป็นนิสัยที่คุณเลียนแบบ บรรยากาศทางอารมณ์รอบตัวจะกลายเป็นอารมณ์ภายใน ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่ยอมแพ้ง่าย มันจะยากขึ้นที่จะเรียกร้องสิ่งที่ดีกว่าจากตัวเอง ถ้าพื้นที่ของคุณรก จิตใจก็จะรกตาม การสร้างใหม่ต้องการขอบเขตที่ตั้งใจ คุณต้องคัดกรองว่าใครเข้าถึงพลังงานของคุณ อะไรมีอิทธิพลต่อความคิดของคุณ และสภาพแวดล้อมใดสนับสนุนการเติบโตของคุณ บางครั้งนั่นหมายถึงการลดบทสนทนาที่ดูดพลัง ลดเสียงดิจิทัล หรือจัดพื้นที่กายภาพใหม่ ให้สะท้อนวินัยและความชัดเจน สภาพแวดล้อมของคุณควรทำให้เป็นคนที่คุณอยากเป็นให้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ยากขึ้น บางสภาพแวดล้อมไม่เข้ากันกับอนาคตของคุณเลย มันคือที่ที่นิสัยเก่าเติบโต ที่ที่ตัวตนเก่ารู้สึกสบาย และที่ที่ตัวตนเก่าถูกเชิญกลับตลอดเวลา สภาพแวดล้อมเหล่านี้จะบ่อนทำลายคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว บางครั้งการเติบโตต้องการการถอยออกมา ไม่ใช่เพราะคุณดีกว่าใคร แต่เพราะคุณกำลังกลายเป็นคนละคน และความแตกต่างต้องการระยะห่าง สภาพแวดล้อมคือสถาปนิกเงียบของตัวตนคุณ เมื่อคุณปกป้องมัน คุณกำลังปกป้องอนาคตของคุณ
บางคนยึดติดกับข้อจำกัดของคุณ เพราะข้อจำกัดของคุณทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย ความไม่มั่นใจของคุณทำให้พวกเขาสบายใจ ความคาดเดาได้ของคุณทำให้พวกเขารู้สึกเหนือกว่า การไม่มีขอบเขตของคุณทำให้ชีวิตของพวกเขาง่ายขึ้น แต่ทันทีที่คุณเติบโต เริ่มพูดว่าไม่ เริ่มเลือกตัวเอง เริ่มเรียกร้องสิ่งที่มากขึ้นจากชีวิต พวกเขาจะรู้สึกถูกคุกคาม พวกเขาชอบคุณในเวอร์ชั่นที่ตัวเล็ก ยอมตาม และคาดเดาได้ พวกเขาชอบคุณแบบเดิม เพราะคุณเคยขอน้อยกว่า แต่เวอร์ชั่นนั้นไม่มีอยู่อีกต่อไป และคุณไม่สามารถชุบชีวิตมันขึ้นมา เพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกสบาย การเติบโตเกินใครบางคน ไม่ได้หมายความว่าคุณดูถูกเขา แต่มันหมายความว่าคุณหยุดย่อขนาดตัวเองเพื่อให้เข้ากับเขาเสียที คุณไม่ได้ทอดทิ้งใคร คุณกำลังกลับมาหาตัวเอง คุณไม่ได้ปฏิเสธพวกเขา คุณกำลังปฏิเสธพฤติกรรมและวงจรที่ทำให้คุณหยุดนิ่ง คุณไม่ได้เปลี่ยนไป คุณกำลังกลายเป็นคนที่คุณควรเป็นมาตลอด การเติบโตต้องการการยกระดับ และการยกระดับต้องการการปล่อยน้ำหนักที่คุณแบกต่อไปไม่ได้อีก ถ้าใครสักคนถูกกำหนดมาเพื่ออนาคตของคุณ เขาจะเติบโตไปกับคุณ ไม่ใช่ไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงของคุณ วินาทีที่คุณหยุดขอโทษกับการเติบโตเกินใครบางคน คือวินาทีที่พลังของคุณกลับมา คุณหยุดอธิบายว่าทำไมคุณไม่ทนต่อการไม่ให้เกียรติ คุณหยุดปกป้องขอบเขตของตัวเอง คุณหยุดแก้ตัวให้ความฝัน คุณหยุดลดทอนความทะเยอทะยาน เมื่อคุณถอยออกจากความสัมพันธ์ที่ดูดพลังของคุณ ความเคารพต่อตัวเองจะเพิ่มขึ้น เมื่อคุณเดินจากคนที่ไม่สามารถไปในทิศทางเดียวกับคุณ เส้นทางของคุณจะชัดเจนขึ้น คุณไม่ต้องเสียพลังทางอารมณ์ เพื่อทำให้ใครเข้าใจเดินทางที่เขาไม่เคยตั้งใจจะเดินไปกับคุณ การเติบโตเกินคนไม่ใช่เรื่องอารมณ์เท่านั้น แต่มันคือเรื่องของสภาพแวดล้อม จิตวิญญาณ และพลัง บางครั้งเพื่อนที่ชวนคุณหลบหนีจากความจริงต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คู่รักที่กลัวการเติบโตของคุณต้องถูกปล่อยไป สมาชิกครอบครัวที่ใช้ความรู้สึกผิด บังคับให้คุณตัวเล็ก ต้องได้รับขอบเขตที่ชัดเจน นี่ไม่ใช่ความโหดร้าย แต่มันคือความชัดเจน สโตอิกเชื่อว่าคุณต้องสร้างชีวิตบนคุณธรรม วินัย และความสอดคล้อง และไม่มีอะไรทำลายความสอดคล้องได้เร็วไปกว่าความสัมพันธ์ที่หยั่งรากอยู่ในความหยุดนิ่ง จะมีคนพูดเสมอว่าคุณเปลี่ยนไป ก็ให้เขาพูดไป การเปลี่ยนแปลงคือประเด็น การวิวัฒนาการคือประเด็น ระยะห่างคือประเด็น การเปลี่ยนแปลงของคุณคุกคามคนที่ปฏิเสธจะเปลี่ยนตัวเอง พวกเขาต้องการคุณแบบเดิม เพราะคุณแบบเดิมทำให้พวกเขาสบาย แต่ความสบายไม่ใช่ภารกิจของคุณ การเติบโตต่างหาก คุณไม่ต้องการอนุมัติเพื่อจะพัฒนา คุณไม่ต้องการอนุญาตเพื่อจะก้าวขึ้น คนที่คุณกำลังจะเป็นไม่ได้เป็นหนี้ใครที่เห็นคุณค่าคุณเฉพาะตอนที่คุณตัวเล็ก คุณไม่จำเป็นต้องเกลียดใครเพื่อจะเติบโตเกินเขา คุณสามารถรักเขาและยังเดินต่อได้ คุณสามารถห่วงใยเขาและยังตั้งขอบเขตได้ คุณสามารถจดจำสิ่งดีๆ และยอมรับได้ว่าความสัมพันธ์นั้นมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ปัญญาของสโตอิกสอนว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และการยึดติดกับสิ่งที่ควรผ่านไปคือรากของความทุกข์ ปล่อยด้วยความสง่า เดินจากไปด้วยศักดิ์ศรี แต่ไม่ต้องย่อขนาดตัวเองอีก เพียงเพื่อรักษาความสบายของใครบางคน อนาคตของคุณต้องการตัวคุณในเวอร์ชั่นที่แตกต่าง และเวอร์ชั่นนั้นจะดึงดูดคนที่แตกต่าง
เมื่อคุณยกระดับตัวเอง คุณจะพบคนที่พูดภาษาเดียวกับการเติบโต คนที่ท้าทายคุณไม่ใช่ดูดพลังคุณ คนที่เคารพขอบเขตของคุณไม่ใช่ทดสอบมัน คนที่เฉลิมฉลองการเปลี่ยนแปลงของคุณ ไม่ใช่หวาดกลัวมัน ยิ่งคุณสอดคล้องกับอนาคตของตัวเองมากขึ้น สภาพแวดล้อมของคุณก็จะสอดคล้องกับคุณมากขึ้น การเติบโตเกินคนไม่ใช่เรื่องสูญเสีย แต่มันคือการเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมสำหรับความคิดที่ชัดเจนขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับความเคารพตนเองที่ลึกขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่คู่ควรกับตัวตนใหม่ของคุณ และแม้มันจะเจ็บปวด การปล่อยวางคือการกระทำที่รักตัวเองที่สุด และรักคนที่คุณกำลังจะเป็น หยุดขอโทษกับการวิวัฒนาการของคุณ ตัวตนเก่าจากไปแล้ว และคนที่เหมาะกับการเติบโตของคุณ จะพบคุณระหว่างทางขึ้น เจ็ด การเกิดใหม่คือการเลือกทุกวัน ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียว คุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ครั้งเดียว คุณเปลี่ยนแปลงทุกวัน คุณเลือกใหม่ทุกวัน คนส่วนใหญ่คิดว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดจากช่วงเวลายิ่งใหญ่ การตื่นรู้ วิกฤต หรือการตัดสินใจครั้งเดียว แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียว มันคือการปรับโครงสร้างตัวตนอย่างช้าๆ ผ่านการเลือกซ้ำๆ สโตอิกสอนว่า อุปนิสัยขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณฝึกทุกวัน ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำเป็นครั้งคราว คุณไม่ได้กลายเป็นคนใหม่ในคืนเดียว คุณกลายเป็นคนใหม่จากการตัดสินใจเล็กๆ นับพันครั้ง ที่หล่อหลอมชีวิตคุณอย่างเงียบๆ ตัวตนเก่าไม่ได้หายไปทันที มันค่อยๆ ตายเมื่อคุณหยุดเลี้ยงมัน ทุกครั้งที่คุณต้านนิสัยเดิม คุณกำลังทำให้ตัวตนที่ฉุดรั้งคุณอ่อนแอลง ทุกครั้งที่คุณเลือกวินัยแทนอารมณ์ คุณกำลังก้าวเข้าใกล้ตัวตนในอนาคต ทุกครั้งที่คุณเลือกความซื่อสัตย์แทนการหลีกเลี่ยง เลือกความกล้าแทนความสบาย เลือกความชัดเจนแทนความวุ่นวาย คุณกำลังมีส่วนร่วมในการเกิดใหม่ของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงคือการเลือกพฤติกรรมใหม่บ่อยกว่าพฤติกรรมเก่า จนมันกลายเป็นคุณ การเกิดใหม่ยาก เพราะมันต้องการความสม่ำเสมอหลังจากความตื่นเต้นจางหาย แรงบันดาลใจอาจจุดประกาย แต่มีเพียงการทำซ้ำเท่านั้นที่หล่อเลี้ยงวิวัฒนาการ จะมีวันที่คุณรู้สึกแข็งแรง และวันที่คุณอยากกลับไปสู่นิสัยเดิม แต่ Stoic Belief ว่าคุณค่าของคนไม่ได้วัดจากวันที่ง่าย แต่วัดจากวันที่ยาก การเกิดใหม่ของคุณเป็นจริงในวันที่คุณยังปรากฏตัว แม้จะยังไม่พร้อม ตัวตนในอนาคตกำลังถูกสร้างอย่างเงียบๆ ในทุกช่วงเวลาธรรมดา มันถูกสร้างเมื่อคุณตื่นเช้า แม้ใจจะอยากสบาย เมื่อคุณเลือกอ่านแทนการเลื่อนหน้าจอ เมื่อคุณพูดด้วยความซื่อสัตย์แทนการเอาใจคนอื่น เมื่อคุณทำสิ่งที่ไม่สบายเพราะมันสอดคล้องกับคนที่คุณอยากเป็น การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องดราม่า แต่มันคือความตั้งใจ และงานส่วนใหญ่เกิดขึ้นในที่ที่ไม่มีใครเห็น หยุดรอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเพื่อจะเป็นคนที่คุณอยากเป็น ไม่มีช่วงเวลานั้น มีแต่วันนี้ สโตอิกเน้นย้ำความเร่งด่วน ไม่ใช่ความตื่นตระหนก แต่คือจุดมุ่งหมาย มาคัส ออเรลิอุสเขียนไว้ว่า คุณอาจจากโลกนี้ไปได้ทุกเมื่อ ให้ความจริงนั้นกำหนดสิ่งที่คุณทำ พูดและคิด การเกิดใหม่เริ่มต้นทันทีที่คุณตระหนักว่าชีวิตกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ และการผัดวันการเติบโต คือการยืดความทุกข์ของคุณออกไป ทุกวันให้โอกาสคุณเลือกว่าคุณคือใคร ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการกระทำ ไม่ใช่ด้วยคำสัญญา แต่ด้วยวินัย ไม่ใช่ด้วยความฝัน แต่ด้วยนิสัย เมื่อคุณมุ่งมั่นเลือกตัวตนในอนาคตซ้ำๆ การเปลี่ยนแปลงจะย้อนกลับไม่ได้ คุณไม่พยายามเปลี่ยนอีกต่อไป คุณแค่ใช้ชีวิตในฐานะตัวตนใหม่ การเกิดใหม่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือการปฏิบัติที่คุณกลับมาเลือกซ้ำๆ และตราบใดที่คุณยังเลือกเวอร์ชั่นที่สูงกว่าของตัวเอง แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ คุณก็กำลังยกระดับแล้ว บทสรุป ตัวตนเก่าของคุณจำเป็นต้องแตกสลายเพื่อให้ตัวตนใหม่ลุกขึ้น ทุกสิ่งที่คุณผ่าน ทุกช่วงเวลาของความสันโดษ ทุกการตัดสินใจที่ยาก ทุกขอบเขต และทุกก้าวสู่ความไม่สบาย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเกิดใหม่ การเปลี่ยนแปลงไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันคือความตั้งใจ ความเจ็บปวด และการเดินทางส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง สโตอิกรู้ว่าการเติบโตต้องปล่อยสิ่งที่ไม่รับใช้คุณอีกต่อไป แม้มันจะเจ็บปวด แม้มันจะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แม้โลกจะไม่เข้าใจ การสร้างตัวเองใหม่ไม่ใช่การกลายเป็นคนอื่น แต่มันคือการได้เป็นคนที่คุณควรเป็นมาตลอด ชีวิตใหม่ของคุณต้องการนิสัยใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ และมาตรฐานใหม่ มันจะขอให้คุณปล่อยคนที่ไม่สามารถเติบโตไปกับคุณ มันจะผลักให้คุณเผชิญหน้าตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ วินัย และความกล้า แต่ทุกก้าวที่ไม่สบาย คือหลักฐานว่าคุณกำลังเข้าใกล้ประโยชน์ของตัวเอง คุณไม่ได้เริ่มใหม่ คุณเริ่มอย่างแข็งแรงกว่าเดิม วันนี้ ตอนนี้ คุณมีพลังที่จะเลือกใหม่ คิดใหม่ และลงมือใหม่ การเกิดใหม่ที่คุณแสวงหากำลังเกิดขึ้นในตัวคุณกับทุกการตัดสินใจ เดินหน้าต่อไป ตัวตนในอนาคตของคุณกำลังรออยู่